ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ได้ครับ น่ารักมากเลย น่ารักทุกคนเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโตโต้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณคร
โอ้โ
โอ้โห
ับ
ห
หน้าเวทีนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับพี่โบนัส
แป๊บหนึ่งพี่อะตอมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปช่วยเขาถือก่อนเขาถือไม่ไหว
<laughs>
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยเขาถ่ายรูปอยู่อ่ะ
โตโต้
ขอบคุณครับ
พี่พี่ช่วยถือไหม
ผมถือไหวมากเลยครับ
อ๋อเอาไหว
ยังได้อีกด้วยตอนนี้
แอะออกแนวโจรกรรมนิดหน่อย อ่าเอาอีกเดี๋ยวหนูร้องแทนไงก็หนูบอกอยู่ว่าเดี๋ยวหนูร้องแทน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ
ซ้อมมาแล้วหรือเปล่า
<laughs> ซ้อมมาแล้ว
ซ้อมมาแล้วใช่ไหมฮะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายพร้อมกันเลยโดยการเซลฟี่กลับไปดีไหมคะ
ครับ ดีไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเตรียมยืนรอนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โตโต้หันหันหลังให้ทุกคนอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ถูกต้อง
ได้ไหมคะโตโต้เนาะแล้วก็เดี๋ยว
ได้ครับ หันหลังให้เดี๋ยวเดี๋ยวโต้กับพี่พิธีกรจะหันหลังให้ แล้วทุกคนก็เอากล้องถ่ายเข้ามาได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็แอบไว้อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวถ่ายลงไปนะเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาถ่ายบนเวทีให้หน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขอ
ใช่ครับเดี๋ยวแบบ
อ่าดีไหม
ช่างภาพครับช่างภาพบน
ฝาก
แล้วก็
เวที
ถ่ายรูปนิดนึง
จะเก็บ ชูป้ายไฟไว้เลยนะคะข้างหลังก็ชูมือสูงๆนะโอ้โหบอกแล้วว่า
เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวขอโทรศัพท์ของโตโต้ด้วยโอเคตอนที่เราพูดกันนะไม่มีคนแน่นขนาดนี้นะ
บอกแล้วไงพอศิลปินขึ้นเท่านั้นแหละ
อะไรคะแม่
คนเต็มหน้าเวทีเลย
อะไรนะคะแม่โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
บอกเลยว่าแฟนคลับโต้ไปที่ไหนจะไม่ให้พิธีกรมือว่างเด็ดขาด
แม่ติดแม่แม็กลงไปในเสื้อ แม่แม็กลงไปในเสื้อหนูได้เลยค่ะโอ้โหเสียงแม็กมันเพราะจังเลย
ขอบคุณครับ เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่
ขอบคุณค่ะแม่ โตโต้ไม่โกรธพี่นะ
ขอบคุณครับ
แบ่งขอบคุณนะคะคุณแม่
ไม่โกเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่
ขอบคุณมากครับโตโต้
ครับผม
โอ้โห
ตายแล้ว นี่สามใบยังนั่งขนาดนี้อีกห้าใบคงนอนแล้วแหละ
ถ่ายรูปกันดีกว่า
มาพี่โบนัส
มาถ่ายรูป
ขอบคุณค่ะ
เรามาถ่ายรูปกัน
กันดีกว่า
อ่ะถ่ายรูปกัน
ครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยเลยนะฮะ
มาเร็ว เห็นไหมอ่ะเห็นไหมทีมงานเห็นไหม
อันอันนี้บังบังข้างหลังไหมครับผม
อ๋อนี่ดูในกล้องหรือว่านั่งถ่ายให้หนูหน่อยอ่ะมายิ้มเลยลูกหนึ่ง เอาไม่ใช่เหรอ
เขาถ่ายถ่ายกับเราหรือเปล่า
อ๋อถ่ายกับพี่อ๋อถ่ายกับพี่อ่ะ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 หนึ่งสองสามเออมาเ
อ่าถ่ายกับพี่โตโต้อ่ะ นี่
ขอบคุณครับ
ดี๋ยวถ่ายรวมก่อน
อ่ะเชิญเลยฮะ
มามามาพร้อมไหมคะทุกคนข้างหลังพร้อมนะหนึ่งสองสามเฮ้เย้อีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งรูปก่อนรัวๆเลยหนึ่งสองสามเฮ้เยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แต่ ยังไม่ให้ไปไหน
อ่ะ
ครับผม
เอ่อผู้จัดการอยู่ไหมคะมือนี้ฝากไว้ก่อนเพราะเราจะมีของรางวัลให้คนอื่นใช
อ๋อจริงเหรอเราจะมีกิจกรรม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีกิจกรรมให้ให้ทุกคนได้มารับของจากมือโตโต้เลยดีไหมคะเป็นเสื้อจากงานของเราดีไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวผมขอฝาก
เออแล้วก็
อ่า
เราจะได้แบบมอบให้ตรงนี้เลย
ถูกต้องฮะ
ซึ่งกติกาไม่ยาก กติกาไม่ยาก
ไม่ยากก็คือให้ทุกคนวิ่งไปกระโดดแม่น้ำปิงแล้ววิ่งเข้ามาเอาไม่ใช่หรอ
ไม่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 
โอ้อันนี้ไม่ยากใช่ไหมครับพี่
<laughs> ไม่ยากไม่ยาก
อันนี้ไม่ยากใช่ไหมเนี่ย
โตบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว เอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆ
ครับผม
ถ้าเป็น เอฟ ซี เราจริงๆ เขาจะต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
อ่าถูก
ใช่ไหมเอาเป็นว่าเราขอขอคนที่รู้มันมันเหมือนจะง่ายนะ แต่เราไม่รู้ เพราะว่าคนที่จะเฉลยจะเป็นโตโต้คนเดียว
อ่า
ใช่
ครับผม
เท่านั้น คนที่รู้ว่าโตโต้เกิดวันที่เดือนปีอะไรและ อย่าเพิ่งใจเย็นๆและภูมิลำเนา
ต้องและด้วยและด้วย เออ
อำเภอได้ไหมได้ตำบลได้ไหมได้จังหวัดได้ไหม
โอ้โห
ได้กันทั้งหมดหกอย่าง
ครับ
ขอสองท่านมาช่วยกันตอบ วันนะเดือน
จับหูไว้ก่อน จับหูไว้ก่อนครับ จับหูไว้ก่อน
<laughs> วันเดือนปี แล้วก็เกิดตำบลอำเภอจังหวัดอะไร โอเคไหม
หกคำถาม
ใช่เอาสองคนเอาเอาทีละคนก่อนให้เอามือจับติ่งหูไว้ค่ะ
ครับผม
ติ่งหูเพื่อนนะคะล้อเล่นติ่งหูเรา <laughs> แล้วเดี๋ยวให้โตโต้ชี้นะ เดี๋ยวพี่จะนับนะโอเค
ครับได้เลย
เตรียมยกมือนะ เอาทีละคนนะคนแรกนะหนึ่งสองสามยก
จับติ่งหูไว้ฮะ
คนไหนคะ
นี่เลยข้างหน้าสุดพี่เก๋
แมสฟ้าใช่ไหมเชิญค่ะ
อ่ะคุณแม่
พี่เก๋
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อีกหนึ่งคนจับติ่งหูไว้ค่ะ จับติ่งหูไว้โตโต้ดูนะ
ครับ
หนึ่งสองสองครึ่ง <laughs> เอาใหม่ล้อเล่นขอโทษค่ะ เอาใหม่หนึ่งสองสามคนไหนคะ
มีครับ
คนนี้อ่ะโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่
มีเหมียวมีเหมียว
อ่า
ะ เอาให้ถูกนะ เอาให้ถูก ไม่ถูกอายเลย
เออ
ประเด็นคือไม่ถูกอายเลย
คำถามแบบว่าจำกัดแบบเฉพาะกลุ่มมากๆ เพราะว่าที่เหลือไม่น่าจะรู้
อ่าโอเคแม่ยืนตรงกลางเลยค่ะข้างน้องเลย
นะฮะ เชิญครับเชิญครับ
แม่จะบอกเป็นอะไร เอาสามอันแรกหรือสามอันหลัง แบ่งกันเร็ว
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
อ้าวงั้นแม่สามอันหลัง
อันนี้อ่ะพี่เก๋สามอันแรก
อุ้ย
ของมีสามอันหลัง
มั่นใจหรือเปล่าคะ
เออเนาะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดตอบไม่
ฝั่งนี้
เอ๊ะ
ถูก เราจะได้เสื้อไปครึ่งตัว
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาเสื้อมาหน่อยค่ะทีมงาน
ใช่
ใช่เราจะได้เสื้อไปครึ่งตัว
ใช่แล้วจะไม่ไม่ได้เป็นครึ่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวมา
เป็นเป็นครึ่งกลาง
เอ่อขอทวนคำคำตอบแป๊บหนึ่งเพราะว่ากำลังจะจดโพยเข้าห้องสอบทวนอยู่ทวนอยู่นี่อ่ะให้น้องถือเลย
นี่ นี่เลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่เดี๋ยวมีไซส์ให้เลือกค่ะแม่
มีเรื่อง อันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆ
ใช่แม่บอกแล้วจะยัดเข้าไหมลูกเข้าสินี่เสื้อน่ารักแบบนี้ได้แน่นอนอ่ะงั้นวันเดือนปีเกิดก่อนอ่ะพร้อมนะคะ
ครับ วันเดือนปีเกิดก่อนแม่
วันที่
มั่นใจนะ
วันที่แปดมีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ถูกไหมคะ
ฉลู วันเสาร์
เออ
มีแถม
อุ้ยให้เยอะจัง
มีแถม
เวลา
ตอบ
รู้ไหมแม่รู้ไหม
ตอบเกินด้วย
ตอบเกิน
เดี๋ยวแถมถุงไปให้นะแม่
<laughs>
อ่ะถูกไหมคะเอาฝั่งนู้นก่อน
ถูกครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้โห
มามาลุ้นฝั่งนี้กันมา
รับไปเลย
แฟนคลับตัวจริง
ลุ้นฝั่งนี้
ตัวจริงตัวจริง
พร้อมไหมคะคุณพี่ พร้อมมากค่ะอ่ะน้องเกิดอำเภอตำบลจังหวัดอะไรคะ
เออ
อำเภอบ้านโป่ง ตำบลเบิกไพร จังหวัดลาดลีโลด
ถูกไหมคะคนดู เอ
ถูก
อถูกไหมคะ
ฮะเป็นอำเภอบ้านโป่งด้วยนะ เอาบ้านโป่งเฉยๆพอ
มันโปร่ง
บ้านโป่งบ้านโป่งลูกโป่งอะลูกโป่ง
เอารหัสไปรษณีย์ไหมหนู search ได้หนู search ได้ โอเคขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจับอ่าตัวนี้ก่อนก็ได้ยืนถ่ายรูปอ่ารับมอบนิดนึงทีมงานถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ใช่เพราะว่าทั้ง ทั้งสองท่านจะได้เสื้อทั้งหมดหนึ่งตัวแล้วไปไปแบ่งครึ่งกันเอานะ
สลับกัน วันคู่วันขี้อ่าเดี๋ยวอ่ะคุณแม่จับเสื้อกับน้องหน่อยยิ้มหนึ่งสองสาม
อ่ะ ถ่ายภาพกันนิดนึงครับ
เสื้อนี้ครับ
<laughs> ได้ไหมคะเห็นไหม อ๋อได้ได้ได้อ่ะเห็นทางนี้ดีกว่าโอเค
เพราะว่าไฟไฟมันมืดมันมืด
มานี่คือสองผู้โชคดีแรกของเรานะหนึ่งสองสาม เยี่ยมได้ไหมคะหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวหนูให้น้อง
แสดงความยินดีกับรางวัลด้วยนะครับผม
เอาให้ข้างๆนะคะคุณแม่ไปข้างๆตรงนี้ได้เลยค่ะน้องสุดหล่อ โอเคได้เลยแต่เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้เลยครับ
โตโต้มาที่นี่ครั้งแรกไหมครับ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ว่า
อ๋อ
น้อยครั้งมากที่ได้มาแล้วก็ทุกทีเนี่ยไม่ได้มาเที่ยวด้วยแต่ว่าจะมาแสดงลิเก
มาทำงาน อ๋
อ่
ใช่ใช่
อ
า
ตอนเออใช่น้องโตโต้ก็แสดงลิเกได้
ใช
ใช่
ด้วยแล้วแต่ละครั้งมาแตกต่างกันไหมครับ
่
เอาจริงก็แตกต่างขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแต่ละภูมิภาคที่เราไปแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือ
อืม อืมอืมอืมแต่ละตำบล
ด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม แต่เราก็อบอุ่นเพราะว่ามีคนไปด้วยใช่ไหมอ่
อ่าใช ใช่
อ่า
าก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่คอย
ครับผม
ใช่ครับ
ตามไปให้น้องอบอุ่นหัวใจในการทำโชว์แต่ละครั้งเนาะแล้วจริงๆปกติหนูเป็นคนชอบเที่ยวไหม
ครับ น้อยมากที่จะเที่ยวแต่ว่าถ้า
น้อยใช่ไหม
อืม
จะเที่ยวเนี่ยชอบเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละ
ในเมืองไทยใช่ไหม
ชอบเที่ยวบ้านเรา
ชอบโซนไหนแบบภูมิภาคไหนมากที่สุดเอาจริงๆแล้ว
ชอบภาคเหนือครับจะ
ภาค
ภาค
ไปบ่อยที่สุด
เหนือ
เหนือ
ใช่
เพราะบรรยากาศใช่ไหม
เพราะบรรยากาศด้วยที่ร้อนเหมือนกัน
แต่แค่อยากจะไปให้ไกลหน่อย
ไม่ อาจจะมันมาแล้วแต่ช่วงฤดูกาลด้วยแหละถ้าไปช่วงที่หน้าหนาวมันก็จะอากาศเย็นหน่อยแต่ว่าเราเราจะเป็นคนชอบทางโซนภาคเหนือ
อ่าอ่าอ่า อ่า แต่ถ้า
ด้วยแบบ เขาเรียกอะไรภูมิปัญญาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีความแตกต่าง
อ่า ถ้าแสดงว่าเราเป็นคนใจเย็นเราจะชอบอะไรใจเย็นๆเนิบๆสวนๆไวๆน้องเป็นคนใจเย็นไหมคะ
ต้องถามแม่แม่เขาใจเย็นหรือเปล่า
มากใช่ไหมอ๋อ
อ้าว
อะไรน้องตอบคำอะไร
เอ็นดูไงเอ็นดูแม่แม่ไงว่าอืม
ชอบเอฟซี ให้ตอบอะไรก็ตอบใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่เอ็นดูมากๆเลย
อยากมีแบบนี้บ้างเนาะ
ตอบหมดตอบหมด
ครับ
ก็คือก็คือชอบภาคเหนือใช่ไหมก็จำไว้นะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวรอบหน้าจะถามคำถามแบบนี้แหละ
ครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้อาหารล่ะ หนูชอบภาคไหน อาหารใต้ อาหารภาคกลาง หรืออาหารภาคเหนือก็ชอบ
ถ้าอาหารเนี่ยชอบอีสานกับอาหารเหนือ
อืม อืม ก็แหวกแนวเลยเนาะ
อืม
ครับ
แล้วแต่อารมณ์วันไหนอยากแซบ
แล้วแต่แล้วแต่ feel ใช่
ถ้าอยากแซบซึ่งอาหารหลากหลายก็มีในงานของเราเหมือน
อ่
อ่
กันน
าเป็น
า
ะ
การเข้าได้ดีมาก
ใช่ <laughs> เราทำงานที่นี่เนาะ ก็คือจะบอกว่าถ้าอย่างส้มตำเมื่อกี้ก็มีอ่ะ
ก็มี
ครับผม
ถ้าเหนื่อยเหนื่อยกินส้มตำไปชื่นใจก็มีหรืออาหารเหนือแบบข้าวซอย
ครับ
น้ำเงี้ยวก็มีในงานของเราใช่ถ้าใครชอบแบบโตโต้ก็หาได้ที่นี่เดี๋ยวมีอีกหนึ่งรางวัลได้ไหมโตโต้จะแจกแจ็คพอตใช่ไหมคะ
มีหมด ครับผม ใช่แล้ว ได้เลย
ทีมงานขอหน่อยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแจกอันนี้ให้น้องไปพักได้เลยไหม โอเค งั้นขอเสียงปรบมือให้กับโตโต้
อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งครั้งค่ะบ๊ายบา ย ขอบคุณค่ะ
โอ้โหพี่มนัส
โอ้โหน่ารักไหม
น่ารักมากๆเลยนะฮะทั้งตัวโตโต้เองนะฮะแล้วก็ตัวแม่ๆนะฮะที่เป็นแบบแฟนคลับนะฮะของโตโต้นะฮะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยมามอบความรักความอบอุ่นให้กับโตโต้ในวันนี้รวมถึงชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับก็มารับชมศิลปินนะฮะแล้วที่สำคัญนี่อยากจะชมเลยอย่างหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้การจัดงานของเราเนี่ยก็อย่างที่เราทราบเนาะว่าเราสามารถที่จะนำอาหารมาทานบริเวณหน้าเวทีได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ใช่
แต่ทุกคนเนี่ยรักษาความสะอาดได้อย่างดีเลย
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ความร่วมมือของทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา หรือว่าคนที่มาเที่ยวงาน